น้ำกกค่ะ ชาวชุมชนบ้านท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เผยว่าสูญเสียรายได้ และความเป็นอยู่จากสารปนเปื้อนในแม่น้ำกก ยืนยันไม่เอาฝายดักตะกอนวอนรัฐบาลช่วยเร่งแก้ปัญหาค่ะ ที่ท่าเรือบ้านท่าตอน ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ กงสุลสหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดโครงการ Building Network Border Reporters Regional Media Workshop เชียงราย เชียงใหม่ โดยนำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ ผลกระทบจากเหตุสารปนเปื้อนในแม่น้ำกก ในพื้นที่บ้านท่าตอน ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีประชาชนในพื้นที่องค์กรพัฒนาเอกชน นักวิชาการ ร่วมให้ข้อมูลค่ะ
พระมหาพินิคมโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าตอนกล่าวว่าชาวบ้านท่าตอนมีชีวิตผูกพันกับแม่น้ำกกซึ่งที่บ้านท่าตอนเป็นจุดแรกที่รับน้ำจากประเทศเมียนมาเข้าสู่ประเทศไทยโดยชาวบ้านส่วนใหญ่ผูกพันกับการใช้แม่น้ำในการทำมาหากินและใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคเมื่อเกิดปัญหาส่งผลกระทบต่อชีวิตและวัฒนธรรมของชาวบ้านเป็นวงกว้างซึ่งการฟื้นฟูภาวะปนเปื้อนนั้นต้องใช้เวลาหลายสิบปีกับผลกระทบชุมชนและชาวบ้านในทุกทางจึงต้องมีการให้จึงต้องให้มีการแก้ไขปัญหาทั้งต่างประเทศและหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ป้องกันผลกระทบทุกด้านการดำเนินการปิดเหมืองและการฟื้นฟู
ขณะที่นางกัญจชยาแก้วประเพณีเจ้าของร้านค้าริมน้ำกกค่ะ ระบุว่าเมื่อเกิดอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทำให้ชาวบ้านท่าตอนเสียหาย แพเปียกหลายลำค่ะถูกดินโคลนถล่ม ทำให้ต้องลงทุนใหม่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่หลังจากลงทุนแล้วค่ะ ทางภาครัฐประกาศว่าพบสารปนเปื้อนในแม่น้ำกก ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว ผู้ค้าทุกรายได้รับผลกระทบสูญเสียเงินค่ะไม่ต่ำกว่ารายละ หนึ่งแสน บาท ทำให้การท่องเที่ยวของบ้านท่าตอนซบเซาลงอย่างมาก จึงอยากให้ภาครัฐค่ะเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะปัญหาน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ซึ่งปัจจุบันค่ะชาวบ้านก็ยังใช้การประปาผิวดินสูบน้ำจากแม่น้ำกกมาใช้ เนื่องจากไม่มีทางเลือกค่ะ
แล้วตอนแล้วตอนนี้น่ะอย่างหมู่สามบ้านท่าตอนใช่ไหมคะ ไม่ว่า ไม่ว่าผู้ประกอบการอะไรหรือชาวบ้านน่ะเราใช้น้ำระบบผิวดิน แต่คือเราสูบจากน้ำกกใช่ไหมเราปล่อยเลยปล่อยให้ชาวบ้านใช้เลยโดยเราไม่มีที่กองอ่าเราไม่มีที่กองเราไม่มีระบบอะไรทั้งนั้นคือเราปล่อยตรงเลยแต่ตอนนี้อ่ะคือที่ชาวบ้านวิตกกังวลใช่ไหมหนึ่งความเครียด สองรับภาระรายจ่าย สาม ไม่สามารถหาทุน งบ ทุนตัวเองที่จะเอามาลงทุนอ่ะเพราะเราลงหมดไปแล้วแล้วก็ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบคือตอนนี้ชาวบ้านห่วงที่สุดนะคือว่า ตัวเองอาจจะได้รับสารพิษไปแล้วตอนนี้
<laughs>
นอกจากนั้นในที่ประชุมชาวบ้านส่วนใหญ่ยังระบุว่ากังวลต่อปัญหาการอุปโภคบริโภคทั้งพืชที่ปลูกจากน้ำในแม่น้ำกก รวมถึงสัตว์น้ำต่างๆ ซึ่งแม้ว่าจะมีการแจ้งเตือนและไม่ตรวจพบ และตรวจไม่พบสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน แต่ต้องระมัดระวังในการบริโภค รวมถึงก่อนหน้านี้นายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ลงพื้นที่เพื่อพูดคุยถึงปัญหาดังกล่าวกับชาวบ้านซึ่งมีการสัญญาว่าจะเร่งแก้ปัญหาให้เร็วที่สุด แต่ขณะนี้เวลาผ่านมาแล้วเกือบหนึ่งเดือน ชาวบ้านยังไม่เห็นการแก้ปัญหา จึงอยากร้องขอให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน รวมถึงยืนยันว่าจะไม่เอาฝายดักตะกอนในพื้นที่อย่างเด็ดขาด เนื่องจากมีความกังวลต่อสารพิษตกค้างในดิน ซึ่งอาจส่งผลทำให้ภาคการเกษตรเสียหายเพิ่มเติมเป็นวงกว้างด้วย